สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาที่สวนนะครับ บรรยากาศเช้าๆ อยู่ที่สวนของเรานะครับ กับบ้านสวนนะ ตรงนี้รู้สึกจะประมาณ น่าจะกินพื้นที่ประมาณ2 ไร่กว่า นะครับ ไม่ทำบ้านเลย เป็นเถียงนา สระน้ำนะครับ บรรยากาศดีมันฝนจะตก นี่บรรยากาศอยู่ที่ ทุ่งนาของเราโอ้ป่า น้ำเต็มบ่อแล้วนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลย ถ่ายให้ดูนะครับ แม่แกเอาพริกมาปลูกไว้ ที่ตรงนี้ครับจะสร้างบ้านสวน เดี๋ยวถมขึ้นอีกนิดนึง นะครับ ก็จะสร้างบ้านสวนตรงนี้ อนาคตข้างหน้าก็ต้องจะออกมาอยู่ตรงนี้แหละที่ไร่ที่นา ครับ ก็เป็นมรดกของ พ่อกับแม่ เราก็มาสานต่อครับ จะเข้ามาหลังสวนนะ เนี่ยพื้นที่สร้างบ้าน ตรงนู้นจะเป็นทางเข้า จะสร้างบ้านกันตรงนี้นะครับ ก็เนื้อที่เยอะพอสมควรนะ เราจะสร้างตรงนี้แหละอากาศคงจะร่มรื่นดีนะมีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เราแพลนไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือต้องการบรรยากาศที่มันเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ เราออกมาอยู่เงี้ยไม่มีรบกวนไม่มีเสียงรบกวนนะครับ อันนี้เป็นแนวเขตนะครับที่อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่ง เราจะมาดู นะครับ มีน้ำแห้งนะครับน้ำแห้งหมดแล้ว น้ำแห้งหมดเลย กล้วยกำลังงาม ต้นยางนานะครับมีต้นเดียวที่รอด กำลังโต จริงๆต้องการปลูกเยอะกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากว่าสภาพดินเนี่ยเราไม่ได้บำรุง นะ นี่ก็ถิ่นป่า พอเราไม่ได้บำรุงเนี่ยมันก็เลย ไม่งาม นี่นาครับ ตรงนี้ไม่รู้จะปลูกอะไรนะแต่คิดว่า อนาคตข้างหน้าก็อาจจะทำเป็นโรงเรือนนะครับเลี้ยงสัตว์ นะ ตรงนี้นะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไปนู่นนะครับ มันเป็นสันคูคลองนะอาจจะต้องลอกคลองให้ลึกกว่านี้ ตรงนี้เป็นคลองนะ เชื่อมกับบ่อใหญ่ คลองน้ำ100 เมตรนะครับที่ขุดออกมา นี่ของอีกเจ้าหนึ่ง นะครับ คลองน้ำนะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับ คือจริงๆเราก็แผ่นไว้เยอะนะครับแผ่นไว้ที่ทำสวนทำไร่เราแผ่นไว้เยอะมาก บรรยากาศเมื่อวานเรามาฉีดยาไปแล้วรอบหนึ่ง ตรงนู้นนะครับยาเริ่มตายแล้วฉีดยาฆ่าเมื่อวาน นี่คลองนะครับที่บอกคลองเชื่อมกับคลองใหญ่นะ ก็เดี๋ยวต้องลอกให้ลึกให้กว้างกว่านี้นะครับเพราะว่านี่มันเล็กไป พอเล็กแล้วมันทำอะไรลำบากนะครับเราต้องลอกให้ใหญ่กว่าเดิม ลอก กินไปฝั่งโน้นนะครับ เอาดินขึ้นมาฝั่งนี้ นะ คลองก็จะอยู่ประมาณโหปลานะครับปลาช่อนนะ บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละครับนะครับ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับชอบอะไรที่มันเรียบง่ายไม่วุ่นวายนะครับ มันยังไม่ได้ลงเต็มที่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็พ่อกับแม่แกดูแลให้นะครับเพราะว่า ผมกับ แฟนก็ทำงานที่กรุงเทพ อยู่บ้านก็จะมีเฉพาะลูกชาย อยู่กับพ่อกับแม่ เราต้องขุดขึ้นมานะครับ ลอกมาแล้วก็มาถมตรงนี้นะฮะ ไว้เขาเรียกว่าอะไรไว้ทำ ไว้ ทำโรงเรือน วันนี้ก็ปูรากฐานมาพอสมควรนะครับก็ถ้าเรามารีโนเวทใหม่ก็คงใช้งบไม่เยอะ ไม่น่าจะใช้งบเยอะนะครับเพราะดูแล้วเราลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ข้าวกำลังเคี้ยวขจีเลยนะครับปีนี้ก็ข้าวถือว่าโอเคอยู่งามอยู่ เดี๋ยวก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง นะครับก็จะมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยออกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ เราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะพ่นปุ๋ย ไปที่พ่นในไร่นาเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้ตัวเครื่องพ่นยาที่เป็นรากสายมาใช้นะครับ ก็จะ ลดแรงงานเราไปเยอะนะ ใช้เทคโนโลยีที่มันทันสมัยนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งซื้ออยู่นะ ราคามัน 8,900 ก็เรามีถังอยู่แล้วนะครับก็เชื่อมจากถังได้เลย นะ เนื่องจากว่ารถมันลงไม่ได้นะครับเพราะว่าดินมันโหลม